กลอุบายออกประพาสชนบท และหมายใจจะหนีไปหาอินทิราฮะ
อากาศมันดีนะเนาะม้าหดเหลือตัวเท่านี้
ไม่ทำไมล่ะจะยาว
อะไรอ่ะ
ขาม้าไง
อ๋อ
เมื่อมัสวินทรงอาชายี่หวายิ่งมองก็ยิ่งถูกใจครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยืนเลยทีนี้
นั่งไม่ได้เลย
ไม่ใช่อะสิ
อยู่ไม่ถูกแล้วเนี่ย
มึงตื่นเต้นอะไรมึงเห็นทุกงานเลย
ดูดิ มาดีดด้วย
มึงยังตื่นเต้นอีกเหรอ
ใช่
มึงไม่เบื่อเหรอ
กูชอบ
อ๋อ ควงสั้นๆก็ได้เวทีมันแคบเดี๋ยวโดนหน้ากู
หล่อว่ะ
โน่นดูม้ามาดูอะไรกูเนี่ย
วันนี้มาเต้นตะลุงในเซ็นทรัลเวิลด์เลยครับ
แม่ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับท่านผู้ชม
ยี่หวาเห็นมัสวินเต้นตะลุงก็ถูกใจโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยขยันส่งเลย
เชอะ กูไม่มีโอกาสได้นั่งหรอก
มากูก็ไปใช่ยังให้กูเต้นอีก ก็ ฮิฮิฮิชิ อ้าวอ้าว ฮิฮิโอ้ย
มึงจะตื่นเต้นอะไรงานที่แล้วมึงก็เห็น
กูชอบอ่ะ
อ๋อ
ฮิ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  โอ้ยหล่อจริงจริง สู้เขาพระเจ้าแต่พี่
โอเคไหม
อะไร
รอเลย
โอ้ย
โอ้โห หมาเต็มยศองค์หญิง
โอ้ย
มาแน่
หนทางเลย
มาแน่ แคบด้วย
โอ้ย
มาแล้วไง
ด้วยอะไรเนี่ย
เกรงใจพวกแกด้วยนะ
เที่ยวนิดเดียว
โอ้ย ว้าย ดัง
พี่ไปก่อนพ่อก่อน องค์หญิงรอเลยเดี๋ยวพอกระหม่อมนับหนึ่งสองสามองค์หญิงกระโดดขึ้นม้าเลยไหมค่ะ
อ่ะองค์หญิงเตรียมพร้อม
ได้
พร้อมนะหนึ่งสองสามโอ้ย
ไป
โอ้โห ยี่หวาพยายามจะลุกขึ้นมัสวินเห็นกระโดด ยี่หวาพยายามจะลุกขึ้นครับมัสวินเห็นกระโดด
ไอ้มอส มอสไป
ไอ้มอสเห็นกระโดดเลยครับ
เนี่ยไอ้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 มอสโอ้ไอ้ไอ้ไอ้มอสไอ้ ทำหาอะไรไม่เกรงใจพ่อแก่เลยใช่ไหม
แหมกูอยากจะถอดนมตบหน้ามึงจริงๆเลย
ถ้าเกิดถอดนมตบหน้าตบหน้ากูเถอะ
มึงก็ห้ามมันนะ
ขอโทษจ้ะ เอาขึ้นมาดูนี่ดี องค์หญิงตั้งหลักดีๆดิเอาใหม่นะหนึ่งสองสามกระโดด
เฮ้ย ยี่หวาล้มครับ พยายามจะลุกมัสวินเห็นกระโดด แต่ยี่หวาก็พยายามจะลุกมัสวินเห็นก้าวกระโดด ไอ้หมอเห็นท่าไม่ดีกระโดดครับเออ
เฮ้ย
ไอ้นั่นอะไรครับไอ้
เอาไอ้เละไปชิบหาย หน้าพวกแกแท้ๆ
อยากกินซะด้วย
มึงนี่ดูมันจะปุ๊บหายอย่างเดียวเลย
มาเข้าที่อื่นนะ
เออรอบนี้ต้องให้ได้นะ
ได้
เออคุณหาแล้วหนึ่ง สองสามกระโดด หานี่คนเรื่องคิงคองไปแรงเยอะขนาดนี้เนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย
วันนี้ไม่ได้สู้กูเลยว่ะ
มันสู้เนี่ยมันหนาวอันนี้มันเป็นเวลานอนไม่ใช่เวลามาเล่นลิเก
เอาละ
เออ
กูว่าแล้วทำไมไม่มีแรง
มึงดูดิตาจะปิดแหลกไม่ปิดแหลก
ไม่ไหวแล้ว
มาทำไงอ่ะ
มึงขี่แทนกูแล้วกัน
เอาให้มอสขี่เลย ไอ้มอส
ว่าไงพี่
กูว่าไม่มีใครขี่เหมาะเท่ามึงแล้ว
อ่าได้พี่เดี๋ยวผมโชว์เอง
มึงขี่เลย เออ
เสียงใครหอบวะ
อันนี้ไง ขี่ไป เออ ไป
ยี่หวาไปรถครับ โอ้โห โอ้โหความห่วงใยของมัสวินครับ โอ้โห โดนแล้วครับผมเริ่มโดนแล้ว เออ
ไอ้นุกกูใจหายเลยหาสูง
ใจกูอย่างนี้นะ
บอก ไอ้นุสาธุ
โอ้
ต่อหน้าพระบรมรูปทรงม้าลูก เฮียตะเข้ามึงอย่าเล่นอย่างนี้นะสูงหายนี่เวทีหรือตึกเนี่ย
ใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
กูใจหายแวบเลยก็ต้องโยนกูจริงๆ ไป
อย่าไปเล่นกับมันลูก
งานงานหน้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้นะ เนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่แหละ เป็นที่มาของว่า
โอ้โหหัวหอกหักเลยครับวันนี้
นี่แหละที่เขาเรียกว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ไม่ต้องห่วงหมอนห่วงหมอกูเนี่ย
อุ้ยผมมีมีมีโล่รับแทงทีหักเลย
ไอ้ต้น จีจี้มันยังอยู่ดีไหมวะ
ฮะ
จีจี้น้องกูยังอยู่ดีไหมเนี่ย
ไหนผมขอดูปากแผลก่อน
มันแทงซะหอกหักไปแล้ว
ไหนดูดิ ขอดูปากแผลโอ้โหตายแล้ว ปากแผลเลือดไหลเยิ้มเลยอะไรเนี่ย กดให้
อ๋อสิอุ้ยสิอุ้ย
อุ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้
คือคือคือ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กูเจ็บ
กูก็เจ็บหัว เดี๋ยวดึงออกให้
ช่วยด้วย
ได้จ้ะ
แรงเกินไป
เออ
เอาเอา
เดี๋ยวจนได้เดี๋ยวมึงกับกูจนได้แม่งใต้เตียงซะมั้งมึงกับกูเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ก็รู้แล้วว่าจะช่วยนี่ไงเขาต้องเอ่อทำปากแผลให้เปิดต้องเอาเอ่อต้องคว้านก่อนให้ปากแผลมันโบเอ้ย
จริงเหรอ ต้องพันแผลด้วย
ให้ปากแผลมันมันกว้างมันกว้างเดี๋ยวก็บอกคว้านปากแผลให้พระเจ้าค่ะ
เออ
ดึงหนึ่ง
โห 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 บุญจะบุญจะบุญจะบุญบุญจะบุญจะบุญจะบุญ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 
ไอ้ห่าหายไปไหนเนี่ย
เออ เออ
พี่เติ้ล
อะไร
จับจับ
จับอะไรอ่ะ
จับเป็นอิ๋ม
จับเหม็นอิ่ม
โอ้โหว่ากูเหม็นอับเหรอ
โอ้เหม็นอับเลยเหรอ เอา
แอร์เย็นขนาดนี้
กูเปลี่ยนได้ เป็นท้าวเวสสุวรรณเลยทีนี้
น่าเกลียดจริงๆเลย นี่แล้วหนูมันลื่นมากเลยเหรอ หนูหนูเราลื่นลงไปข้างล่างได้เลยนะ
นี่นี่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่โรงแรมม่านรูดพื้น
บ้างยังศูนย์การค้า
แอร์มันเย็นอ่ะ
เฮ้ยพี่เติ้ล
อะไร
โอ้โหพี่ไปนั่งฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เองพี่
ได้จ้ะ โอเค
แต่เป็นเด็กไปเล็กนะอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โหพี่ขวัญนานๆจะได้เจอพี่ที
เรื่องเยอะเจอกูทุกวันเหนื่อย
โอ้ ลมเข้ามาลมเข้ามาทะลุหลังเลย
หนาวอ่ะ
ฮะ
หนาว
หนาวเหรอ
กอดแบบนี้ เหมือนพระเอกเกาหลีถอดสูทใส่นางเอกเลยอ่ะ เกาหลี
เอาไงวะแล้วกูหนาวไม่เป็นไงกูก็หนาว มึงเอาของมึงมาดิเวนของใครของมันมึงแย่กูดิกูก็หนาวเหมือนกันนะ
พออะไรมึงเลิกกับกูไปเลยกูไม่เอาค่าผัวแล้ว
พี่ขวัญ เอางี้
เอาไง
เดี๋ยวผมนั่งตรงกลางคนเดียวเลย
คนเดียวเลยนะ
เดี๋ยวเดียวไปเลยพี่
โอเคดีได้น้อง
โอ้ยมันเหลือเกินจริงๆเลย
ขอโชว์เดียวเอง
เอาแล้วครับรอบนี้ยังไงน้องขวัญมาหาน้องมอสแน่แอนรอเลยครับโอ้โห เออ
ลอยเก่งมาก
เฮ้ยฟู
สาธุพ่อแก่
เอ้ย เลยไอ้ เฮ้ยพงท่านพี่พงพี่พี่หน่อยพี่ซ้ายทางซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายขวาดีกว่าขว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 าอีกทีขวาอีกทีขวาอีกทีขวาอีกที ไอ้มอสเป็นไงบ้างไอ้มอสออกมาดิ
ตายแล้ว
เก็บก่อน เก็บดิ เก็บหาดิ ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วพี่
โอ้ไม่ได้กูมึงแย่
เด็กพี่ให้มันดีๆหน่อยสิไหมคะ หอกเหิกไม่เหลือเอ้า
ไอ้โง่ ไอ้โง่ มึงเล่นเกมที่ไหนมึงควงหอกโดนขาตัวเองโง่ กูบอกแล้วไม่เวลาเล่นเกมมันเป็นเวลานอนมัน
ตายแม่จ๋าใครก็ได้หากระทิงแดงให้มันกินที
กระทิงแดง
ไม่ไหว รู้ถ้ามันไม่ไหวก็ถอดขนตาออกมันหนักตาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอหัวน้ำมันหักไปใช่ไหม
เออ
เออ
มันกลายเป็นเบาไปเลย
เออมันน้ำหนักมันไม่ดีไง เออ
โอ้ยชีวิตกูเนาะ
ไอ้ควงแค่นี้วะ
มา
ไปโรงพยาบาลก่อนออกมารักษากันเนาะ
ทีเนี้ย ไม่มีผิดพลาด
เออ
นี่ทุกวัน
ไป
พรุ่งนี้เล่นไม่ได้แล้วทวนหักแล้ว ดำดงครั้งต่อไปเล่นไงวะ พรุ่งนี้มึงยังไงก็รวยเชื่อกูดิ
ทำไมอ่ะ
คนห้า ไม่ใช่แต่งหน้าแม่งเหมือนแม่ค้าขายของ
ทำอะไรเกรงใจพ่อแก่กันบ้าง
ไหว้แล้วสาธุขอบคุณครับ
สาธุ
กูก็ไม่เคยเจอเอาพ่อแก่มาหน้าเวทีเล่นกับลิเก
แก่ไปหมดเลย มึงมานี่เลยสองตัวนี่ฮะ
เออ ทำไมอ่ะ
เนี่ยได้นะ
เออ
อะไร
มึงสองคนใช่ไหมกับพี่ปูกับพี่ตายมา
เฮ้ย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  ชักม่านนี่ชักม่านนี่
มานมานอะไรวะ
ชี้นี่ชี้
ที่เวทีลิเก
เอาเหรอ ว่าไงเป็นไร
ว้าว
กูก็ด่าเหมือนกัน เอางี้เราได้ไปไวเดี๋ยวก็กระหม่อมจะอาสาอุ้มองค์หญิงไปเองไม่ใช่ค่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
ไหวเหรอ
ก็ก็ลองดูก็ได้อะ
ได้
อ่า
อ๋อ
เจอกันที่โรงจอดรถเนาะ มาองค์หญิงไม่ได้ก็บอกอุ้มเอง
มาเลยมิวเอ็ก
โอ้โห สาธุ สาธุพ่อแก่ที่อยู่ข้างหลังขอให้มันได้กันจริงด้วยเถิด
อย่าเล่นอย่างนี้นะ ใจหายใจคว่ำ จะบ้าแล้วเดี๋ยวก้าวผมต้องอุ้มองค์หญิง
เอาไปนี่พี่ต้น
ตามไปแล้วมา
พี่นี่
ปล่อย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 ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันไม่ขึ้นรถฉันไม่ขึ้นรถไม่ไม่เอา เอา
ไปมึงเหมาสามล้อตามกูไปเอง
ไปเองไปเอง
แม่งกอดกูอีกแล้วไอ้รอด้วย